เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่ง ครับไม่ มาเบิ่ง งัวเลือดลอยครับผม งัวเลือดลอยของ คุณพ่อเสาครับบ้านน้องหวาย ของชัยกาฬสินธุ์แหละพี่น้องครับ
บำรุงบ่
นี่
ตัวแม่มัน
ลูกออกได้
ลูกเขาบ่
อาทิตย์หนึ่งแล้วครับลูกของตัวใดครับพ่อตัว ลูกของตัวใดพ่อตัวใด
ไอ้ที่อันนี้ลูก31
KF 31
68นั่น68
ตัวนี้ตัวไอ้เป็นตัวนี้68เดี๋ยวจักเดือนละพ่อนี่ลูกตัวนี้
ตัวเนี้ย
ครับ
3 เดือน จะหมื่น นี่วันที่20 23
มันแม่ขึ้นที่แม่ขึ้นบ่
ขึ้นแล้ว 2-3 หมื่น
แต่ว่าพอเห็นห้อยมีหนามอยู่ ของ HP ครับ ตัวนี้ F1 ตัวนี้เลือดร้อย เลือดร้อยนี่ตัวแม่เลยนี่ อุ้ยน่าอุดตัวนี้ตัวนี้ KF31 นี่เอาเบิ้งครับ
รอบต่อไปมัน
KF31 หายลูกไปไหนลูก เอาตัวผู้ตัวนี้ สวยสวยสวยอันนี้ครับนี่เลือดร้อยครับ สีเทา ไปได้ลูกอันนี้68ตัวนี้31ไม่มันมาเลยเดี๋ยวเอาได้อาทิตย์หนึ่ง ไป ลูก ได้ลูกตัวที่เท่าไรพ่อนี่ ลูกแรกบ่ ตัวนี้ครับ เลือดร้อย ลูกตัวที่สี่ ปีด สวยสวยสวย
สามมาตาย
น้ำปีบอกว่าฮะน้ำปีสิ สายน้ำปีบอก
เป็นลำปีไต อันนี้อันตรายเพราะมีเหลียก ไปเบิ่งเพิ่นฉีดวัคซีนครับพี่น้องครับมาทำวัคซีนมาฉีดยาบำรุง ให้แม่คลอดใหม่ครับ
ที่แรกก็เฮ็ดเขาสองก็ตีกา
โอ้ตีกาอีก PF อีกแล้ว
PF นะครับ งัวสมัยใหม่ครับผม มีการพัฒนา เฮ็ดเขาตีเบอร์
เลยครับเตาน้นไปทางคนนั้นทางคนไปดึงเขาใช้อันต้นอันกอไผ่ตัวนั้นได้ตัวนั้นกอไผ่
ตอนไหนเดี๋ยวครับมันบ่
อันนี้เห็นยังไงครับตัวนี้เห็นยังไง
เอามาพี่จะเป็นยังหมอ
เอาอันนี้ก็ได้เอออันนี้ก็ได้ เห็นยังไงครับตัวนี้ เห็นยังไงครับ
เป็นอย่างนี้พ่อฉีด
วัคซีนครับบำรุงบ่พอเสา
ตัวนี้ฉีดวัคซีนครับ แล้วก็บำรุง เหนียมาเหนียมา เอา
ข้างเป็นนั่น
อ่ะบ่ได้มัดยากเดี๋ยวผมดึงไว้ให้
มัดพ่อฉีดแล้วบ่โดนครับบ่โดนบ่โดนใจเย็นลูกใจเย็นโอ้คนสวยคนสวย หมอมือนิ่มๆครับนี่โอ้ ดีลูกดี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 สวยสวย
จริงจริงเลยก็จริง
เบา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 
อันนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพอว่าผสมง่ายดิครับ ว่าผสมง่ายติ
รอบหน้า
เป็นรอบรุ่นเลยนะ
รอบรุ่นนี่ใส่แยกเพียดเลย
เดี๋ยว
ถามหาเสื้อแยกเสื้อยุ่ง
<laughs> เย็นเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ครับครับครับ
อ่า จะทิ้ง
จะเตียงลูกจะเตียง โอ้หนอกใหญ่ครับ หนอกใหญ่หนอกใหญ่
เย็นๆไม่ได้ขายชีวิต อ่า
อืม
เดี๋ยว
ยังไปนั้นไปเดี๋ยวก็อยู่เอาก็ต้อง
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวก็อยู่ครับเดี๋ยวก็อยู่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 
นะ
ไม่เคยบังคับมากสินะครับ
จักสิแลนยังนี่ก็ดีหน่อย
ลูก KF68 โอ้แดงยังคืนเลย
เอา
เรียบร้อย
เดี๋ยวอีกเข็มหนึงอีกเข็มหนึง
นั่น
เอาเข็มวัคซีนบ้างยังหันดิ
ครับยามลุงเรียบร้อยครับต่อไปเป็นวัคซีน
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยยังให้ขึ้นไป
ขึ้นว่าง
เอาก็ลง
ขึ้น
ก่อนนี่
เห็นน้ำบอกห้อยน้ำบอกอยู่ นี่ครับถ่ายง่ายครับ ดูของ KF68 พุ่นโอ้ย เนื้อหนังมาเต็ม
ครับ
ครับนิ่งไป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 
ครับ
นิ่งไปนิ่งไปเดี๋ยวก็อยู่ครับเดี๋ยวก็อยู่ใจเย็นครับเห็นแห้งบ่ได้เห็นแห้งแห้งตื่นตัวนี้
เดี๋ยว
เห็นแห้งแห้งตื่นเด้อมาไก่มาไก่เด้อ
เดี๋ยว
ให้ลูกเย็นเย็น
เดี๋ยว
ครับนี่จะหูเหี่ยวจังหน่อย เรียบร้อย
ครับปล่อย
ไปเลยครับปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ดูมันฉีดวันบ่
ฉีดครับฉีดครับฉีดมาทุกตัว
จิตครับสีเดมดครับ
แก่แล้วนั้นแก่ไปเลย
จะเผาปล่อยแม่มัน
อ๋อผมปล่อยลองไป
เดี๋ยวผูกไว้นี่
แม่ผูกก้อนกันเลย
อย่างเดียวนะครับ
งาน
โอ้ตันดีเนาะ โอ้ตัวใหญ่ดีครับ ตันตัน
ตายก็ตายแล้ว ครับปล่อยครับ
อย่ามาอย่ามา
ว่าฉีด
แดงกำเลยไม่มีด่าง
สิ้นน้ำปี
ฉีดวัคซีน
ตัวเมียนี่ขึ้นแล้วครับนี่ครับมีน้ำออก
สิ้นจุ่มเฮ็ดไว้แล้วครับ
เฮ็ดไว้ข้าม
เฮ็ดวัคซีนไว้
ป้องกัน
ป้องกันกันไว้ดีกว่าแก้ครับ เดี๋ยวครับ
มา
เอาไปซานนท์ ทีมงานครับทีมงาน
เดี๋ยวหาเตรียมก่อน
นั่นรอดของมองนั่น
ตอนมา
ตอนนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมจับให้
ยื้อเอาเลยครับยื้อเอาเลย
ทีมงาน KF ครับ
แม่ลูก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 
คือจังว่าแกงเขาพอหรือให้เขา
เดี๋ยวจักเดือนแล้วครับนี่ พ่อ
3 เดือนครับ20 มื้อ
พ่อเฮ็ด
3 เดือน3 เดือนพ่อเฮ็ดเขาแล้วตัวนี้
พอแล้ว
พอดีพอดีคือบ่เฮ็ดพร้อมด้วย
บกกบขึ้นมา
ครับดึงตัวนั้นเขาเลย
ตัวนี้เป็นแม่ต่อเป็นแม่ลูกอ่อนครับนี่ครับอันนี้ที่เลือดร้อย
นั่น
ปูวัด
ปูทั้งสองตัว
โอ้ยดีแล้วถึงว่าเกียน แต่มันได้เมียซับมันพอดี คือว่าบ่ไปได้ก็ บ่ได้จบ
สีขันนี่นะ
โอ้
โอ้ย
เหลียกกัดลายตัวพ่อนี่
บำรุงบ่ครับ
มีแต่ตุ่มเหลียกพุ่น
บำรุงยังบ่แม่ตัวนี้ บำรุงบ่ยังไง
บำรุงไปล้างควันฉีดไป
บ่
บ่ทันฉีดหยังยัง
ไปครับ
มีเหลียกกัดเหลียกหลายครับ
เรียบร้อย
ตัวอันตรายครับตัวน้ำเชื้อ เหลียก
มีฝากกินนมมาสั่งเลย
เออไปเขาเสานั่นกันเลยเนาะต้องคนเลยเนาะ
ดีกินนมดี
ลูกกินนมบ่
ครับผม
เรียกหลายด้วยพอ เรียกหลายนี่อันตราย
พี่ว่ากัน
ใส่หมองไป
หมด
นี่เกียร์นี่บ่
ครับเอาอย่างนี้ครับ
เอาอีกไหม
เอาเลยนะครับ
ใส่
อย่างนี้เนาะ
ใส่หยังเนี่ยพ่อวัคซีนครับหยัง
วัคซีนกับบำรุงให้แก่
ลุง
ครับเอาคือสดนั่นแหละ
วัคซีนและบำรุง
บำรุงเนาะ
ครับนี่ตัวนี้ โอ้แม่นี่ให้ ออกใจลูกแดงดี
ลูกตัวแม่บ่นี่กูอีกแล้ว
แม่เมดครับ
อ้าวไหนคือบ่เอาตัวแม่เนาะ
อย่ามาลูกมาอย่าขอมาอีกแล้วลูกมาเอออย่ามาลูกมาคนเจงคนเจงบอกไงบอกไงลูกอย่ามาอีกมาอีก
เป็นเสียเป็นแนวเลยเนาะ
นี่แหละครับตัวผู้ไม่ได้แนว
น้นดึงเขาแล้วเนาะดิน
เดี๋ยวแนวตัวผู้
ห่างมันห่างอยู่นี่
มันหูอยู่ตัวนี้
โอ้ยบ่
ลูกมา
เบิ่งมือน้นบอกว่าอันตรายตัวมือตัวบ่ต้องอันตรายมันสิงัดเลย
เอามาให้เอ้ย คุณเลย
นี่คือบำรุงครับ
ยาไปดู
บ่ดื้อลูกบ่ดื้อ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 บ่สิทธิ์บ่สิทธิ์
เอาละเอา เลย
บ่ฟืดลูกบ่ฟืดบ่ฟืด
โอ้ย พอแล้วลูก
บ่ติงลูกบ่ติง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 ลูกบ่ติงบ่ติงใกล้แล้ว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 ค่อยๆเล็งครับค่อยๆเล็งโอ้ยคนหูคนหูนี่ เอาเรียบร้อยบำรุงเรียบร้อย
เลี้ยวเลยครับเอาพอได้ไซครับ68โอเคธรรมดาเนาะครับบ่แยกเพศเนาะถึงไหม
มาลูกมามามาโอ้แข็งแรงดี
เอาเลยหมอเอาเลยเอาเลย
ได้ 3 โมงก็ได้ครับ
แยกเพศจักบาทให้เป็น
เพศ4,000ครับ
โอ้ยมันเป็นตาเสียงเป็นแยกเพศเดียว
แล้วแล้ว
เรียบร้อย
แยกเพศนี่
แข็งแรงวันนี้
อืม
แยกเพศตัวแม่ครับ
แม่
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ปลอดภัยปลอดภัยหายห่วง
แยกเพศ มันเป็นตาเสียงอยู่ได้แค่4,000นี่บอกซื่อๆซะ
เอาแค่ แยกเพศให้ผมเลยนะ
ของข่อยขึ้นเมืองทอข่อยใส่แม่มันเลย
แยกเพศเลยเนาะพอเนาะต้องแยกเพศเลยสบายใจกว่าเพราะบังมันสูงกว่า
แยกเพศ แม่น
เสียบ
จะมีเบอร์โทรปะ
นี่เดี๋ยวเอาให้เอา ต่อเลย
สบายใจเลยเฮา
เบอร์ตัวนั้นเด่นน้ำบัตรไปเลยครับผม
นี่น่ะข่อยบ่ได้ตื่นเต้นเลย4,000
บ่ได้เสี่ยงซ้ำเนาะ
บ่
โอ้เรียบร้อยครับวันนี้เรียบร้อยครับวันนี้มี
พอพันตัวหัน
วัคซีน4 เข็มแล้วก็บำรุง ให้ลูกอ่อนครับ ฟาร์มของ คุณพ่อเสาครับ บ้าน ตรงไว้
นี่
งามเนาะผมนะ
เรื่องธรรมดาก็2,500พุ่นแหม2,000 2,500เนาะ
ไปไปครับ
ชัดๆชัวร์ๆ
ใส่แยกเพศของพ่อได้แล้วพ่อคิดว่า
เพศกันบอก3168บอกไอ้วินเชสเตอร์
เอาบ่ 68ว่ะเฮ้ยเสา
วินเชสเตอร์ก็ได้
คนมาบ่ 68หลาย
เชื่อเนอก
นอกกับแพง
นี่แหละ68นี่นะตัวไอ้มันนี่
ตัวอายมันน่ะหก
ครับ นั่นที่ใส่แยกเพศอีก68คือกันนี่ เนื้อหนังได้เลยโอ้ย ตัน
ไปไปไปหาแม่ไป
หูออกบดติดบดนิดนึง โอ้ยลูกกินนมดีเนาะ
จูงงัวมาพี่รถ
ดูดจบๆอยู่ลูก
บ่จูงงัวมา
ตะมันครับพี่น้องครับผมนี่ครับตอนนั้นเลือดลอยนี่ตามโครงสร้างครับ
จะว่าเลยคุณหมอ
ครับไม่ก็ออกจังซี่ล่ะน้อยๆครับ
บำรุง2 เข็มวัคซีนนั่น
เพิ่นสิใหญ่ไปหน้าใหญ่ไปหน้า
400 ครับ บำรุงเข็มละ 100เลย
เพิ่นสิใหญ่ไปหน้า
มา หาลูกค้าซื้อดอก
อืมก็
เดินทางไกลนึง
ใส่กันคือเก่า
ทางไกลจักหน่อยนึงก็บ่เป็นหยังเอาแต่ค่ายาก็หากันก็พอ
ออกมาชมครับมาชมฟาร์มวัวงามครับผมเอาไว้ที่พี่น้องครับผมสำหรับคอกนี้ครับผม
อันนี้ก็เลี้ยง ใส่คือเก่า
อันนี้
ครับคอกหน้าจังว่ากันใหม่ครับผมครับ
บ่ได้มีน้ำ
ฝากติดตามด้วยครับติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับ นี่ครับ